สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำแกงไก่ใส่ฟักใส่วุ้นเส้นค่ะ ค่ะ ก็จะมีวุ้นเส้นมีฟัก มีตะไคร้ต้นหอม กระเทียมหอมแดงพริกจินดาสดพริกจินดาแห้ง สะโพกไก่ น้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรส ผงปรุงรส น้ำตาล ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นจะโขลกพริกแกงค่ะ โขลกหยาบๆนะคะ ค่ะ แล้วก็นำพริกแกงมาโขลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไก่ลงมารวนค่ะ รวนกับพริกแกงค่ะ ความเผ็ดตามชอบนะ จนกว่าไก่จะเซ็ตตัวนะคะ จนกว่าจะมีกลิ่นพริกหอมขึ้นมานะคะ ค่ะ เราก็ได้กลิ่นหอมของพริกแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำล้างครกค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ ใส่ให้ท่วมไก่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ท่วมไก่ เราก็จะเคี่ยวไปสักสิบนาทีค่ะ เคี่ยวไก่ให้ได้สักสิบนาทีนะคะ ไก่จะได้นุ่มนะ เคี่ยวสิบนาทีค่ะ ค่ะ พอหม้อเดือดแล้วเราก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ ตะไคร้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลา ผงชูรส ใครไม่ชอบตัดออกค่ะ น้ำตาลสักเล็กน้อยค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อม ค่ะ จากนั้นรอฟักสุกค่ะ ค่ะ จากนั้นทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ ไก่ก็นุ่มดีแล้ว ฟักก็สุกดีแล้วนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมลงไปค่ะ รอเดือดขึ้นมาอีกทีก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นชิมดูค่ะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ชิมดูค่ะ อืม รสชาติกลมกล่อม เรียบร้อยค่ะ แกงไก่ใส่ฟักใส่วุ้นเส้นน่าทานมาก ตักเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ แกงฟักใส่ไก่ ใส่วุ้นเส้นหอมๆ รสชาติแซ่บนัวเลยค่ะ ทานร้อนๆ ข้าวเหนียวข้าวสวยได้หมดเลยค่ะ แกงฟักใส่ไก่ใส่วุ้นเส้น เรียบร้อยค่ะ
ไก่ใส่ฟักใส่วุ้นเส้นพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ